โอ้ โอ้หนัก เลิศสะแมนแตนเลย แต่พี่น้อง วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันประจาคอยก็สบายดีอยู่บุญนี่มาใส่ครีมแก้สิวแก้ฝ้านะสวยนะใสกับยายชมพู่นี่มามามาแล้วมาแล้วนี่บ่ เลิศสะแมนแตนเลย เนี่ยขอแกะก่อนหน่อย คนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากสิวฝ้าหาย สั่งครีมกับยายชมพู่มาสั่งครีมกับยายชมพู่เนี่ยเลือดสมันใจแล้วแกะกันไหนล่ะ ตรวจสอบก่อนมันมีห้อยเปิดบ่ปกตินี่ส่งของมานี่เขาสิลักเปิดไง เขาสิลักเปิด ลักเปิดของกับหายมันบ่ มันเลิศสมันใจนะแกะกันไหนล่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอยืนแกะก่อนเห็นบ่ ขอยืนแกะก่อนเนาะ มันเป็นแบบว่า เฮ็ดมันแน่นหนาครับ ปิดมาแน่นหนาขนาดเลยนะเนี่ย แกะได้ไหนเนาะบาทที่นี่ พี่น้อง ที่อัน ขวางกัน แกะที่เหรอ แกะที่ก้นมันนะ นี่มันยังแกะง่าย แกะมันก้นมันเห็นบ่ มันก้นมัน มีห้อยเปิดป่ะล่ะ มันมีห้อยเปิด ไม่มีรอยเปิดเลยนี่สุดยอดเลยนี่ ผู้ใดอยากสวยอยากใสขึ้นแกสิวแกฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งเนี่ย ใช้เป็นประจำหน้าอ่อนลง10 ปีเหมือนยาสิพูนี่เห็นป่ะ ใช้เป็นประจำหน้าอ่อนลง10 ปีนะ สิวฝ้าก็จะหายนะเธอ เมื่อก่อนยายพูดหน้าดำมากเลยนะ เดี๋ยวนี้สวยแล้วนะเธอ ถึงฝ้ามันจะออกยังไม่หมดนะมันก็ค่อยๆจางไป มันสวยมันดีไง มันค่อยๆจางไปใช้เป็นประจำมันก็จะหายไปเอง เดี๋ยวใจร้อนอ่ะเป็นสิวเป็นฝ้าน่ะโอ้เลือดจะไม่แตนเลยนะ กี่เท่หรือว่าสิเอาออกทีละอัน มีวิตามินพร้อม วิตามินเนี่ยวิตามินทานเนี่ย กินก่อนย่ำเช้าเนี่ยตื่นมาย่ำเช้าเนี่ยกินเลยผู้ใดเป็นฝ้าหลายก็กิน2 เม็ดผู้ใดเป็นฝ้าหน่อยก็กินเม็ดหนึ่งกินซุมือมือละเม็ดหรือมือละ2 เม็ดย่ำมือเช้ากินแต่ตอนเช้าก่อนอาหารเช้าตื่นมาเนี่ยตื่นมาพอต้องแปรงฟันนี่กินไปเลยดื่มไปเลยเห็นปะดื่มแล้วก็ไปอาบน้ำแปรงฟัน เลือดใส่มันแต่งเลยนี่ ครีมแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจโก ใส่เราสีได้สวยใสเหมือนยาชมพู่มั้ง เลือดใส่มันแต่งเนี่ย ถ้าผู้ใดติดตามยาชมพู่สีหูสมัยก่อนนี่หน้าดำ หน้าดำมากเลยเธอเดี๋ยวนี้ฉันหน้าขาวหน้าสวยหน้าใสแล้วนะฉันจะทำยังไงเนี่ยฉันจะเทหรือว่ายังไงมันเทไม่ได้เพราะว่ามันกล่องใหญ่ไง หนักไงเก็บออกเนาะเก็บออกทีละชิ้นเอาเนาะ วิตามิน วิตามินสุดยอดเลยนะ ขายดีมากเลยครีมยาชมพูอ่ะเนี่ยวิตามินก็ขายดีมากเลย สั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอวิตามินเนี่ย ดีอ่ะมันดีมันดีมันกินง่ายไม่มีสีไม่มีกลิ่นไง มันเลิศสมันแตนไง เลิศสมันแตน มาเด้อผู้ใดอยากสวยอยากใสน่ะครีมแก้สิวแก้ฝ้าได้นี่ จะบอกให้ หน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊กโพก เทเลยบัดนี้ได้เวลาเทเทก่อน ว่า มา โอ้ เลิศสมันแตนนะเจ้าเนี่ย โอ้ โบ้เลยสมันแตนเลยพี่น้องเลย ออกมาเต้นออกมาเต้น มาเต้นให้มันม่วนไปเลยออกมาเต้นออกมาเต้น ปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายปูนี่อีปีอีปีอีปีสับลายวันนี้วันหยังวันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์อันเฮ็ดคลิปอันนี้แล้วก็สิไปอันสปริงเวลแล้วน้องต้นไทยเลิกงานน้องไทยสิพาแม่ไปสปริงเวล ไปหากินข้าวเที่ยง ไปสปริงเวลนะเธอเพราะว่าวันนี้มันศุกร์น้องไทยเห็นงานเครื่องมือไงเลยจะไม่แต่เห็นบอกผู้ใดอยากสวยอยากใส add ไลน์มาหายายชมพูอันนี้เป็นวิตามินวิตามินกินแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสกินแล้วผิวจะได้สวยจะได้ใสหน้าจะได้ขาวสิวฝ้าจะได้หาย กินแล้วก็ใส่ครีมควบคู่กันไป หรือผู้ใดบ่กินก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะเลือดสแมนแตนเลยพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่เฮ็ดจังไดบัดที่นี่สิเก็บแต่บัดที่นี่เห็นบ่ มันเลิศหิมะหิมะบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยมาสั่งได้บัดที่นี่หลายคัก เอามาเท่าใดก็บ่พอพี่น้องเอ้ยขายดีไงขายดีขายดีนะเธอคุณ ขอเวลาเลี่ยงกันแป๊บหนึ่ง